ป๋าไม่ไม่ป๋า
อ๋อ นี่ลงมานี่แหมไม่อยากออกเลยไง
บ่อยากออกสื่อ <laughs> อยากดัง
มากินข้าวครับ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้
กินข้าวกับขัวหนู
ไม่ค่อยว่าแต่ว่ากระติกเราสาโทษไหม
ครับอาหารเฮาครับบัวหนูของน้าสมหมายเล่าครับแล้วก็ซุปบักมี่ครับ มาเด้อพี่น้อง หมูไก่เฮาก็มี
กับแก้มก็ไม่ดีว่า
ป๋า เรื่องบวชนิ่มเลย
เอาตัวป่ะ
มาตักของออกเลย
ไม่ไหว เอาตัวไหม ไหวไหม เลิกไปนอน
น้ำบ่บ่บ่ได้ว่า น้ำบ่กินคน
เนาะ
มาสำบายกันนั่งกินอยู่เงื่อนหมดแล้ว
<laughs>
นี่ว่าอยาก อยากไงดีนั่งกินในห้องแอร์พอแล้ว
เอาขึ้นเนาะ
ก็แม่นตัวสมัครสำบายใช่ไหมยังเนาะจะต้องลำบากยังไงแล้ว
มันไปย่องแอมเนี่ย
มันมันกินโดนเลย มันมัน
เอาละ แบบ เนี่ยปลากินดู ปลามันกินดูมันก็กินของเขา อืม ไข่เศร้ามือก็ได้ได้ว่ะ
เดี๋ยวกินแล้วกัน เดี๋ยวมันกินดอก
คือพ่อได้ตอนนี้ บ่ายโมง หมูเขากินแม่มนะ ถุงรวมอย่างเงี้ย ลาบปลาดุกก็ไม่ได้กินซุปบะหมี่ก็ไม่ได้กิน
เก็บไว้น้ำปลา
โอ้ย
ปลาบอกลายบ่บ่ได้กิน เมื่อ ปลาเครื่องในไก่ก็มีเลย
ครับครับผม
ผมมาใส่ เปลี่ยนแต่ผมแท่งลงในกลุ่มอย่างเดียว ไปกดติดตามให้ก็กดติดตามด่วนเลย มันจะมีกลุ่มบอกกลุ่มหาหนูกลุ่มหาปลา เก็บแล้วมันก็แท่งลงกลุ่ม
แช่แบบไหน
แต่ว่ากดมาส่งมันมีเฟซกลุ่มนะ
แช่ แช่ป่ะแช่ไปเลยป่ะ
ว่ากดตัวนี้นะกดก็ลง YouTube แล้วก็แชร์จาก YouTube ขอบกลุ่มเขาเลยแต่เขาสิกดติดตามให้หรือว่ากดติดตาม
มันไม่ได้เฮ็ดได้บ่
มันมีแท่งลงไปในนั้น แต่ว่ามันบ่ผิดกฎกลุ่มเขาเด้ เราก็หาหนูมันเขาบ่ได้บอกว่าได้ว่าห้ามลงใน YouTube ห้ามลงอันนี้บ่ลง มันก็หาหนูมันก็ถ่ายคลิป YouTube มันก็ถ่ายเอาลง ลงแจ้งกลุ่ม
เดี๋ยว
พวกหาปลากลุ่มยิงปลามันมีหลายกลุ่มผมก็
เดี๋ยว
ยิงในของไทยผมก็เอาลงคุณ
อืม ไม่ได้ฟัง
มันช่องหลายช่องอยู่
ไม่ได้ฟังเดี๋ยว
ผมไม่ช่องเดียว ลองคิดลองเบิ่งมันเป็นยังไง
เออ ครับ ก็เลยมีวัดจ้าเร็วเร็วเร็วอะไรนี่
นี่แต่สองปีที่แล้วใครสอบตายแล้ว
ของคุณก็มาบูมเลย ลงเพจ
เฟซมันเฟซตะกี้มันบ่มีไลฟ์สดลงเฟซบุ๊กเด้ คนบ่นี่ ผมมือเฟซบุ๊กมันมีอันนี้เด้ มันมีไลฟ์สด
ฮะ
มันมีเพจตั้งเพจตั้งอยู่มาก
ว่าว่า
ปวดนะคือ เรื่องเขย่า
ถ้าปลากินวิ่งเลยป๋า เราก็วิ่งเหมือนกัน ใครเป็นใครล่ะ คันผมคันผมผมก็ถ้าย่างอ่ะ ใครได้ยินไปก่อน
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
บอ
ไม่อยู่ใกล้ กันไปกระทางก็กินกับพ่อยไปเอาอูอูลง ว่ามาลั่นยากทุกกันนะ
ว่า
เราคนตกเขาจะเข้าใจนะคนตกปลาเจอปลาตีปลาดิ
เพราะ คันคันคันย่างบ่กินคันย่างเก็บเดี๋ยวคันมึงไปเก็บเอา
เออ
แขกมากใส่วันเหรอ
นี่ ตกปลาคือกันตีปลาโดกัน ตีปลาโดกันน่ะแต่ขั้นปืนกินในหามรถนะ
อืม
อ่ะปลากิน อ่ะ อ่ะดึง นั่นน่ะเขย่าเยอะนี่นี่
มันยากลง
เขย่าเลย ไม่ได้โยก
อืมปลากิน
ว่าจะเพิ่ง
ปลาโดเลยปลาโด ไปทำกันนี่หามเลยของไปของมัน
กูเรียนเอง รู้กับทาง
มาเรียนผู้ใดก็ทางจะเรียน
อืม
เออเพิ่งเออไปของมึงไปก่อน
กูของกูยัง อืม
คนกินข้าวอยู่ปลากินไหม
ปลาอยู่เหนือลมด้วยแล้วก็น้ำกระเด็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันจะเค็มไหม
แม่งโคตรลึกเลยอ่ะ
อันนี้ก็มันเยี่ยมอยู่นะ เด็ดเนื้อเอาพริกเนาะ เอาพริกแห้ง
ผัดขี้เมา
เนื้อเจ้า
ผัก
เมียผมขาดตับอีกนะ ย่างเลย
อย่างนั้นเขาบอก
เฮ้ยเบียร์
อย่างนั้นเขาบอก
งานเพชรงานเพชร เรากินเพชรเทียบเพชรออก
กิน ลงลงหัวท้องมัน
ท้องเลย กินคอ
ปวดเองเลือกกินข้าวอยู่
ผมไม่ได้
บ่ปวด บ่ปวดให้ได้ปวดเองได้กินข้าวอยู่
ในล่างเลยที่ประตูหน้าปวดแล้ว
เลยแม่มากไปแล้ววะ
ปวดปวดเพราะว่า
เออ ไปแล้ว
ฮะ
เบียร์
ป๋ามันจะลงถวยผมนะป๋า
ใครก็ดูบุหรี่กันพ่อ
กูนี่แหละ
ผมไม่เลิกดูไม่มีใครอยู่สักคนเนี่ย เขาเลิกกันหมดแล้ว ที่ยังไม่เลิก
ตั้งแต่เมียให้มาดูดนมแต่นี่เลิกหมดเลย
กินกินกันหน่อยทำเถายังมาเศร้าอยู่ที่นม บ่เฒ่าอยู่เศร้านมบ่แม่นเด้อเฒ่ายังมาเศร้านม
บอเลนนะครับเด้อบอเลนเด้อ กินนี่หรอวะก็ย่ำพออีก
เขาบอกได้ดูดนมกูเป็นเมียกูเป็นลูกกูเบิร์ด
อืม
นั่น
ลูกหัวพ่อเนาะ
ผัวก็บ่ได้เป็นเป็นลูก
แม่น ลูกหัวเขาบอก
ได้ก็ตามดูดนมกูเป็นลูกกูเบิร์ด
อืม <laughs> ลงลง เนี่ย เป็นอะไรก็เลย พูดที่ความนะ
อ๋อ โอ้ ฟังน้องผีนึ่งข้าวแล้ว เรือนบัง เราเนี่ยมันมันเงียบเลยมันไม่ได้ไงอยู่
ไหวไหวได้นะก่อน เราอยู่
ช่วงนี้ก็กินอย่างเดียวได้พี่น้องเลย
ในเรือเรามีของใหม่
ตั้งใจกิน
นะ
บอกกับพี่น้องห้องข้างบ้าน โดนโดนมาออกคลิปน้ำกันเนาะครับบรรยากาศ
ดีดีดีจึงบอกกับกล้อง แต่ใจโม่จอกเบาหรือว่าที่ว่ามันบ้าว่าเดียว
ลองเห็นเนาะ เราท่าที่เขาบอกเลย ที่ปลาได้ตัวเขาเข้ากับกล่องเขาบอกกับตุ้ม เป็นที่เขาทางบ้านเขาตัว นั่งถือไปซื้อๆแบบย่านเป็นว่า ว่าที่ไปจะไปจะไปยังไง ถ้าคนไม่อยากได้ยินเสียงคนได้เสียงไป
เฮ็ดหยังอยู่วะ คือเงียบแท้
คนคิดคนปลาเนี่ย ผมมองไง นั่นหลังมาในป่าผมว่าโทษมัน มักเลยเลย
แต่ว่าอยากแต่ว่าความคิดก็อยากเป็นจังซั่นคือกัน
เนาะ
ความคิดสันโดษดีเด้อ
อืม
บ่ต้องอันนี้
มีแต่หลักล้านอย่างเดียว
มักอยู่นะ ไผเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ในปงในป่าหาหาอยาก
ที่กินอยู่ในป่าไหม โอ้มักเบิ่งว่ะบอกว่าบอกไหม
มันสิเอาเวลาใดมาบอกโซ่กล้องว่าล่ะ
มันมีผู้ทายเนาะมันมีผู้ทายมีผู้เรียนกับผู้เรียนไปเรื่อง
อ๋อมีมีมีแต่คนถ่ายกล้อง
รวมมือกัน
ถ่ายกล้องบ่มีเฮ็ดเองเนาะ แล้วโทรศัพท์เครื่องเดียวเท่านั้นแหล้ว
หาช่องทางแต่ว่า
โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วเอาตามอัธยาศัยรถนะ บ่ได้ว่าเออใช้เอากล้องถ่ายดีๆถ่ายแล้วไปเอาใช้ใส่ ใส่คอมใส่โน้ตบุ๊กลงบ่แม่น
โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ย
โทรศัพท์เครื่องเดียวน่ะติดมันรถ
มีเน็ตในแง่ ไวไฟ
มาใช้ไวฟอยู่บ้าน บ้านเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเฮ็ดอันนี้ดูแลบ้าน บ้านบ้านดูแลบ้านซื่อๆแต่ว่าบ่มีบ่มีคนอยู่ในบ้าน งานคน
บอกว่า
งานเข้าบ้านตัดต้นไม้เฮ็ดสวนกับเมียสองคนเลี้ยงลูกพร้อมเอาลูกมาเลี้ยง
มีเขาเลยเดือนละกว่า
ได้
โอ้ทำนี้ของป่า
ทำเงินเดียว
อืมทำนี้เหรอ
โดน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  เลขาไปเทื่อหนึ่งเลขาอยู่บ้าน
เท่ากับเตรียม ของ
เฮ็ด
การบ้านมาแล้ว
เฮ็ดงานเพิ่นอย่าง
มา มากินไม่แล้วกินกันแล้วแล้วนี่แบบ
บ่นะก็บ่เห็นซื่อมาเบิ่งซื่อว่าเราเฮ็ดงานเบิ่งบ่ ต้นไม้ต้นสวนหญ้าได้ตายบ่เอ่อเปลี่ยนแปลงบ่มัน
เปลี่ยนแปลงบ่เรียง
มาหกครึ่งก็มี
ต่างหัวเนี่ย นี่ของเด้อ
แต่ว่า แต่ว่ารักษาเบิ่งต้นไม้เบิ่งบ้าน
ก็ดีเลยไปบอกไปบอก
ความสะอาด แต่หน้าผมเฮ็ดงานอยู่กับแม่แม่แม่ลูก เป็นเจ้าของบ้าน
เลยสืบทอดมาถึงเฮาแนะนำให้ลูกหลานเมื่อครับ
จังว่าคนเขายังเอาคนออก
ต้องเชื่อใจได้
เอาคนออกเลย แต่กี้ผมก็มีลูกน้อยผู้นึงลูกชายผมยังน้อยอยู่ผมถามเลยแล้วว่าเอาลูกมาเลี้ยงได้บ่ถ้าเอาลูกมาเลี้ยงได้ผมยังสิมาอยู่ให้ เพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงได้มันมัน ออกจากงานอยู่กรุงเทพไปอยู่อยุธยา
ให้เขามาอยู่ด้วยบ่เลย
อ๋อตะกี้ก็เข้ากับมีคนอยู่
เนาะ เข้าไปบ่
เขาอยู่เว้นเขาไปเฮ็ดงานของเขา การได้แหการแห ต้นไม้ต้นหญ้าค่อย บ้านบ้านเขาเฮ็ดความสะอาด ไปเขาทุก ทุกคนได้ช้าไปคนอยู่เด้ ของแม่นเขาขึ้นเฮ็ดบ้านบ่เฮ็ดเฮ็ดหยังแม่นเขาบ่อยู่อยู่ก็จริงว่าเขาก็ต้องทำความสะอาดเขา
คือ ถูกต้องถูกต้องถูกเรื่องไหนไม่ใช่ เนี่ยมันลูก ต้องคือ วายบ่คือสิ
คิดน้ำนิ้วมาดับเลย
มันถูกอะไรที่อยู่ได้โดน
เอาเสียบไปปั่นได้เลย
มีศิลปะ
ปั่นปั่นเบียดคนเอาไอ้ชาย ไอ้ชายไอ้ชายก็ยี่ขอด้วยคือกันเนี่ย ไอ้แมลง หากับเขาต่อมา กินยังแมลง ต้มมาม่าซอสทอนแล้ว
เอ้ยคนก็มี หนูก็มี
แต่อยู่ให้เทศสุดใดเนาะอยู่เนาะต้มมาม่าใส่หนู
ว่าต้ม ต้มมาม่าใส่หนูตัว
ว่า
หนูสดก็มีอยู่
โอ้ย
ต้มสมก็สิว่า
บ่เคยมีผู้เฮ็ดเด้ล่ะ
โอ้โห เออ
ปลาตีนนี่วะ
เรื่องปานนึงก็ยังมีอยู่เนาะ
ต้มต้มหนูใส่มาม่าบ่ได้มีเมนูนี่บ่ได้มีเลยเนี่ย
นั่นละ นี่ละ
เสียไปหมดเนาะ ก็สิว่าก็สิพูดแล้วก็สูตรใจอีกเนาะจะว่าได้สิ ต้มมาม่าใส่หนูโลจัน
กินหน่อยพี่น้อง
โอ้ยไม่ได้
ผมได้แล้ว
วาซาบินะ ลองวาซาบิเนี่ย
ไม่หรอ
อยากกินเนื้อหวานด้วย
ไม่หรอ
มาอยู่ แต่ว่าแต่ว่า เดี๋ยวหาปลามาแต่ในเรือนะ
โอ้ครับ อืม ครับผมแล้วเจอกันในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ